หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราเห็นผู้บุกรุก เป็นนกเขา มาไข่ไว้บนหลอดไฟใต้ถุนบ้าน2 ฟอง สัปดาห์นี้เลยมาที่บ้านแล้วก็ เดี๋ยวจะลองดู ว่าเขายังอยู่ไหม ไข่ฟักหรือยัง หรือว่าแอบหนีลูกไปแล้ว เราก็จะค่อยๆเข้าไป เหมือนเดิม แต่งวดที่แล้วเนี่ย ก่อนกลับ เดินผ่านไปผ่านมาโดยที่ไม่มีท่าทีคุกคามเขา เขาก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจแล้วก็ไม่ได้บินหนีด้วย เดี๋ยวครั้งนี้ต้องรอดู เจอหลอดไฟละ เห็นหางแล้วอะ ว่ายังอยู่ ไปละ ตกใจ สงสัยไม่ได้เจอนาน ขอดูนิดนึงนะ แสดงว่าเขายังกกไข่อยู่ ไม่ยอมทิ้ง โอเคอยู่นะ เป็นไงไข่ยังเหลือ2 ฟองเหมือนเดิม โอเคแค่เขายังอยู่กกไข่ ดีเหมือนเดิมก็โอเคละ แม่บอกว่าอย่าไปทำอะไรเขานะลูกให้เขาอยู่ไป นี่เราไม่ได้คิดจะทำอะไรเขา ยกบ้านให้นก หมูปูปีกอยู่ไป ตัวเองไม่ค่อยกลับบ้าน มี น้องหมาด้วย น้องหมาของ คนข้างบ้าน แล้วก็หมาที่ จรจัดตัวหนึ่งชื่อดุกดิก ไหนล่ะบินหนีแอบไปอยู่ตรงไหน อ๋อ บินไปแล้วไปอยู่ที่กอไผ่ เดี๋ยวก็คงกลับมา แล้วก็จะไม่กวนละ ปล่อยเขากกไข่ต่อไป สวนรกมาก